สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนจ้า มาพอกันทิพย์อีกแล้วจ้าพี่น้องกับแซบนัวครัวอีนางทิพย์นะคะ มาจ้าพี่น้องคะมื้อนี้กินข้าวกับน้องมาหาตัวมื้อนี้
แสลกมาใส่บุพี่น้อง
<laughs> น้องออมมือแค้นคือเก่าพี่น้องคะเป็นน้องของเดอะฟอนนะคะ
จำจำบ่ได้
จำได้บ่
จำได้บ่
<laughs> จำบ่ได้
จำบ่ได้รุ่นนี้จำบ่ได้เพราะว่าบ่มีไผเอาแล้วบ่มีค่าเขาเลยจำบ่ได้
<laughs> มามากินข้าวนำกัน
อืมครับ
อ่อมบักหอยพี่น้อง ทอดไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อแล้วก็ตำถั่วนะคะ
เอามันก็ขวางตัวนั้นน่ะเอาไว้หั่นตัวเนาะ
จุกเอาข้างขางก็ได้
มามา
อืม
ถึงอยู่
ไส้กรอก
อืม
ลองหนหนึ่ง
เนี่ยใส่กรอกแบ่งมาสองทาง
ไส้กรอกแซ่บคือเก่าพี่น้องจ๋าสั่งได้นะคะ ชุดละหนึ่งร้อยบาท
อือ
อืมแบบแซ่บ
ออมร้อยด้วยนะ
นี่ว่าออมเลย
อืม
มักร้อยสิ
คนละร้อยเด้
จำมึงนี่
อย่าพึ่ง
แซ่บๆพี่น้อง
โอ้
ทอดใหม่ๆ
ดอกแรกรู้เรื่องเลย
ขึ้นขึ้น
เผ็ด
เข้มเข้มอ้อมบักหอยกับตักได้เหมือนกันแล้ว
อืม
จังบ่ บ่ผิดหวังเลยแม่นบ่
วัยรุ่น
มื้อนี้ น้องออมเพิ่นมากับครูใจได้พี่น้อง
ฮะ
อืม
แต่ว่าไม่ออกสื่อ
ไม่ออกสื่อครับ สิติลิขสิทธิ์ มาเล่นดนตรีอยู่อุดรครับก็เลยแวะมา
อืมไม่แสลกมาก
แวะมา
ตำบักทั่วแบบจวดพี่น้อง
เล่นดนตรีอยู่วงใดก่อน
วงวงเหลา
วงเราครับ
วงเหลา
นักดนตรีวงกูแคนนะครับพี่น้อง เป็นหมอแคนและหมอพิณ นั่นเพื่อกับหมอเซียวว่าสั้น
เสียงสร้างเออสร้างเฮ็ดประตูพี่น้อง
อืมครับ ประตูม่วนหน้าบ้าน
กินได้เด้อบ่ต้องอาย
อายบ่ได้กินนะ
อืม
อืม
อ้อมบักหอย
ที่ภูเขาเอเวอเรสต์ก่อน
อืม
ออมร้อย
อ้อมหอยก็แซ่บ
อื้อหือ
จากแนว
อันนี้เนื้ออันนี้หมู
อืม แซ่บ พี่น้องเพิ่นได้ฮับได้รับเรามันก็แซ่บ
แม่นบ่
อืม
สนใจ สั่งเข้ามาได้อีกพี่น้อง อืม ตำบักถั่วก็เด็ดครับ
ตำบักถั่วจำปลาร้าสูตรสองแล้วพี่น้องคะกำลังจะออก
เริ่มจะคลอด
กำลังจะออกคลอดลูกมาในเร็วๆนี่แหละจ้ะ
เป็นเกียรติด้วยนี่ได้กินก่อนหมู่นี่
อืมอีหลี
อืม เป็นจั่งใดสูตรนี่
อืม
คือเก่าบ่
คือเก่า
จำลืมเพิ่นลืมสูตรนั้นแล้ว
อืม ห่างหายไปโดน
ห่างหายไป
สูตรสองจะมีกลิ่นนงๆนิดนึง
แต่ผมยาวจนผมสั้นเนาะ
อืม
<laughs>
โดนเติบเสียไปไสบั่งหั้นนี่
ชุบตัว
อืม
อืม
แซ่บอยู่สดแต่บักบวบกับผัก
อืม พี่นิดพี่นิดขอมาแต่ว่าที่บ่ได้เฮ็ดเองพี่นิดที่ไปเลยเป็นไปซื้อตลาดจ้ะ
บ่ อืม
เพราะว่าหาบักหอยบ่มันบ่มีแหมก็เลยเห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วก็เลยซื้อแบบนี้มา
อืม
อืมหอยอ้วนดีพร้อมเด้
คุรุฑพร้อม มาครับพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเดะนี่
อากาศร้อนเนาะ
อืมร้อนอีหลีมื้อนี้
มันร้อนโควิดจั่งสิได้ตาย
อืม
มันช่วงมันมาช่วงหนาวเนาะหั้นเนาะ โควิดนะ เพราะอยู่ต่างประเทศมันโควิดมันติดเร็วเพราะว่ามันหนาวไง
มาแต่อินเดีย อินเดียแล้วมาพม่า พม่าก็มา มาไทย เมียนมาเมียนมา หนึ่งสองสามกระโดด
อืม แซ่บ
เออ
อร่อย
เหงื่อแตกล่ะ
หมูกับเนื้ออะไรแซ่บน้องแจม หมูอ่ะอืม
อืมครับ
ชอบกินหมู
มักหมูมักหมู เอาอันใดซ้อนวางไว้แต่พุ่นวะ
เนื้อมันจะเป็นคล้ายๆหม่ำเนาะ
ก็โอเค
อืมแบบคนละแบบ
เนื้อมันหอม
อืม
อืมหอมเครื่อง
ว่างว่างว่างกินข้าวหรือเปล่า มาซองเบิ่งพ่อกับแม่พี่น้อง ผู้ใดมาหาหัวคือหยองแท้ว่าซั่น อืม คือบ่ได้กักตัวอยู่ในเรือนบ่เรานี่
มันร้อนเดะ
อาการนี่คือ
ตอนแรกว่าสิขึ้นไปเฮ็ดหยังเทิงเรือน
อืม
ตอนแรกว่าสิไปเฮ็ดยามแลงว่าสิไปเฮ็ดผ้ากลางวันกับน้องก่อน
อืม
น้องว่ากลางวันคือบ่เก็บเทิงเทิงใส่ไปเฮ็ดเพิ่นว่าอ้าสิเก็บได้บ่เนาะร้อนปานนี้
ยามแลงก็เปิดหน้าต่างสู่บ้านก็โอเคแล้ว
อืม
อืม เหมือนกันครับ ร้อน
อะไร
คือเป็นเติงเหลิงดีแท้นะ
เป็นบัวให้จ้ำเดะนี่ เว้าสู่พี่น้องฟังแหน่ ผู้เพิ่นใหม่ เอ้ย พี่น้องผู้ใหม่สิบ่รู้จัก เป็นน้องชายน้องรักผมพี่น้อง
คนยโส
ในฐานะน้องรักแต่ว่าความจริงแล้วบ่ได้รักครับ
อืม
เรียนนำกันตั้งแต่มัธยม เป็นรุ่นน้อง เล่นดนตรีนอนโรงเรียนนำกัน
อืม
ใช้ชีวิตร่วมกันแต่น้อยครับ
อืม
ใหญ่ขึ้นมาก็เลย
มากัน
มักกัน ก็เลยแต่งงานกัน บ่แม่น
โอ้แซ่บ
แซ่บแม่นบ่
แซ่บ
อืมแซ่บอีหลี
อิ่มเสยอิ่มในบาด
อืม
มันอิ่มอกอิ่มใจบ่
อืมใจ
ว่าก็ยิ้มเป็นคนออกเพราะเขาทีหลังหมู่เดะ
อิ่มใจแล้ว อิ่มอกอิ่มใจแล้วเดี๋ยวพ่ออ้ายชาย
อืม
ตัวดอกว่าน้องอุดร
ห่วย
อืม
ไผสิมาหาอีก มือตำกัน พี่น้องหลายหลายช่วงนี้
อืม
เอ๊ะ
มักตำบักถั่วแนวนี้แหลกแหลก ยามคุยไปมันยังนัว
อืม
อิ่มแล้วบ่ ฮะ
อืมกินน้ำมันซื่อแบบห่วงอิ่มเนาะเขาสีเสือตัวนี้
บ่
อิ่มเร็วก็หิวเร็วว่ะ
ว่านหนาวอยู่ติ
อืม
กับพ่อก็เย็นอยู่
เย็นกว่านี้
ก่อนหน้านี้หนาวเลยอะ
หนาวจนบ่อยากอยู่ข้างนอกอ่ะ
มานี่มื้อนี้ละร้อน แต่ละมื้อก็โอเคอยู่
แต่เหมือนมันมีลม
อืม อันนี้นิ่งเลย เดี๋ยวรอไป เฮ็ดแนวเมนูต้อนรับน้อง
อืม ต้อนรับน้องใหม่บ่
เป็นอาหารที่สุดยอด
มาส่งของบ่
ห่วยส่งของคือขับแนวนี้
แกเอาบ่ใส่เหรอ
มีผู้ใดอยู่บ้าน
ใส่คันเร่งเอา
ของก็มาหมดแล้วนะ
เงินก็เบิดคือกันพี่น้อง นั่งซะก่อนนั่งสดซะก่อน ให้พี่น้องเห็นหน้าโดนๆอืม
กล่อมหน่อย มึงแค่น้องเหมือนเนาะ
มี
มีบ่
แม่บอกอยู่ เป่ามาให้แม่เนี่ยเป็นอย่างหันแล้วเอามาให้มากเอามาเออเรามากแล้วก็ยังว่าเรามากแล้วยังว่า
แล้วมีบ่ครับ แล้วมีหอดแค้นบ่ ปะโต ต้องเจอกันสักหน่อยแล้ว
อืม <laughs> ว่ามันขึ้นมาไปหาแล้วนะเกือบตายแล้วทางนั้นก็บ่ไหวกันเลยว่ะ
เป็นจั่งใด
ก็เป็นวิน
นอนก็บ่เซาบ่
อืมอาบน้ำออกไปจังเลย
อืม นั่งสงบนิ่ง คันกำฝ่ายผัวนั่งสงบนิ่งล่ะพี่น้อง
เราอิ่มนะคนผู้หน่อยผู้หน่อย
อืม
อิ่มแล้วบ่
คนคนหน่อยเนาะ
บอกดูว่าอิ่มแล้ว
กินข้าวพากันสั่งพิเศษบ่สูนี่
เออ อืมเรากินหลายกว่าข่อยอยู่ปกติ
ติ
แต่มื้อนี้เรากินมาแล้ว
อืม
คนทางใดก่อน พิบูลรักษ์ อีที่บ่เคยได้ยินได้เทื่อบ่อำเภอนี่ อยู่อุดรก็ได้
เคยได้ยินแต่พี่บ่ฮู้จัก
อืม
น้องเพิ่นคนอุดรพี่น้องจ้าที่บ่ฮู้จัก ที่ก็อยู่แตกรุงเทพเนาะก็สิว่า
อยู่กรุงเทพ
ไปอยู่กรุงเทพมาโดน
มันไปทางไหน
ไปทางสุมเส้ามา
ซุ้มเสา หน้าบัวซุ้มเสาแม่นบ่
ออกไปนี่ประมาณขี่รถที่ว่าอื้อนุ่ยเพิ่นสิ
ทางลำดุง อันนี้มาโพทางเนาะนาคารบ่
ก็มาตันในเมือง
ทางไปบ้านดุงก็ได้เนาะมันแวะเข้าไปเลย
อืม
ติดกับสุมเส้าน้องว่า เดี๋ยวเนาะ
หน้าบัวซุ้มเสาซุ้มเสาที่เขาว่า เวลาชี้แจงเขาบอกให้ตรงมีหน้าบัวใดหน้าบัวหัวบึงบ้านเฮานะมันหน้าบัวหัวบึง
อืม
ซับซ้อนเนาะแม่
อืม ที่ว่านุ่ยเพิ่นไปตลาดที่เรา สินำเพิ่นไปน่ะ
อืม
จังหวัดพิบูลรัตน์เด้เนาะ อำเภอ
เออ
<laughs> มันมีอือ
จังหวัดอุดร
มีคืออยู่เนาะ
เอาเอา
อ่อมร้อยก็แซ่บนะอ่อมร้อย
ความร้อยก็แซ่บ โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตาม คลิปนี้เราก็ เปิดโตน้องไส้
อืม
เปิดตัวแต่กับผู้เก่ากันละ
มาหาอีกรอบอืมแสลกมาอีกรอบพี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะครับสวัสดีครับ
จ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ